โอ้ ตรงหน้านี่เป็นประเทศลาวครับ โอ้ ทรัพยากรบ้านเปิ้นนี่งามเนาะ เป็นหินนะครับ ตรงหน้านี่ฝั่ง สปป.ลาว นี่ก็น้ำโขง นี่ก็บ้านเรา ฝั่งประเทศไทย จะเป็นแบบดอยป่าไม้ นี่ ครับ ที่นี่ก็เป็นแก่งผาได จังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอเวียงแก่น จุดสิ้นสุดของลำน้ำโขง ตรงนี้ก็เป็นศาลาไว้สำหรับชมวิว มีร้านขายอาหารด้วย นี่ก็เป็นลานนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี่เป็นประเทศลาวแล้วนะครับ ของเราจะสิ้นสุดที่ป้ายบอกสุดเขตประเทศไทย ตรงนี้ก็จะมีศาลาไว้ให้พัก ลานจอดรถ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างกัน ดู มีอะไรบ้าง ผาได ไป โอ้ เจอแล้ว ทางลง ทางลง อุ๊ย ไม่ได้ดูทางเลย ผาไดเวียงแก่น โอ้โห สุดยอด นี่ ลงก่อน ลงก่อน ดูทางลงก่อน เดี๋ยวจะสะดุดนะครับ โอ้โห แลนด์มาร์ค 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 ข้างบนนี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับ สำหรับใครหิวก็ขึ้นไปทานได้เลย เยี่ยม ผาไดเวียงแก่น ไป เดี๋ยวจะพาชมตั้งแต่หัวสุดยันท้ายสุดเลยนะครับ ไปดูกัน นี่ ผาไดเวียงแก่น ผาไดเวียงแก่น สวยไหม สวยไหม ตรงหน้านะเป็นฝั่งประเทศลาวเลยนะครับ ตรงหน้าเนี่ย น้ำโขงนี่แบ่งครึ่ง ของไทยฝั่งนี้ ของลาวฝั่งโน้น สิ้นสุด จุดสิ้นสุดน้ำโขงของประเทศไทยก็คือว่า มันสุดเขตของประเทศไทยนะครับ แล้วก็น้ำโขงก็จะไหลเข้าประเทศลาวไปนะครับ ตรงนั้นเลย เป็นจุดที่สิ้นสุดทั้งแผ่นดินทั้งน้ำโขงนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศก็ร้อนนิดหนึ่งครับ แต่ก็ได้วิวดี นี่ก็น้ำโขง นี่ก็คือทางที่เราลงมาเมื่อกี้ ส่วนด้านบนเป็นร้านอาหารนะครับ ใครหิวข้าวอะไรก็มีให้ทานนะครับ นี่ปะ เดี๋ยวเราจะเดิน เดิน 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 เดินดู เดินดูวิว สวย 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 เดินแบบชิวๆ ชิวๆ ไป โอ้ มีเรือ เรือ เรือ คือ วิ่งหน่อย วิ่งหน่อย <laughs> มองจากฝั่งนี้ไปก็สวย เย้ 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 โอ้ นี่เป็นสะพาน สะพาน สะพาน สะพานรักสุดเขตประเทศไทย จ๊ะจ๋า โอ้ย หันตังหน้านี่เป๋นประเทศลาวตึงดอยนี่ละกั๋นเนี่ย ฮะ เนี่ยครับ เห็นแป๊บๆ แล้ว สุดเขตประเทศไทย เวียงแก่น เราจะมาดูอะไรกัน มาดูเขตสิ้นสุดของประเทศไทย และไม่มีพี่น้องลาวให้เยี่ยมชมเลย มีไหนกันหมด โอ้ย กล้องมือถือเนอะ โอ้ เบลอติ๊กฮะ <laughs> ถึงแล้ว เนี่ย ตังหน้าเฮานี่ก็ เนี่ย ดอยนี่ก็เป๋นของประเทศลาวไปละ คือมันสิ้นสุด เนี่ย
ตึกเนี่ยกะ
ตึกเนี่ย น้ำโขงเฮาก็ตึกเนี่ย อ๋อ ตึกนี้ แผ่นดินเฮาก็ตึกนี้ ตึก อ๋อ แต่เนี่ย ตึกตี้ป้ายเนี่ย ไอ้กล้องมันบ่โฟกัสเนี่ย โฟกัสมือเนี่ย นี่ โอเค
จ้ะ เนี่ย ตึกนี้
ตังหน้าเฮานี่
ลาว
สปป.ลาว พี่น้องลาว มันต้องซูมก็ได้อะ เพราะว่ากล้องนี่มันก็ตึง <laughs> ซูมมืออยู่แล้วเนี่ย ดูบ่ฮู้เรื่องเลยนะ ดอยเต็มหน้าจอ ดูจากฝั่งนี้ไปบ้าง โฟกัสหน่อยอีหนู กล้อง เนี่ย ดูจากฝั่งนี้ก็สวยนะ นี่ครับ เขียวๆ นั่นก็จะเป็นศาลา ไว้สำหรับนั่งชมวิว ใครอยากจะลงมาเดินก็ลงมาเดินได้ และเราก็จะมาถ่ายรูปกับป้ายอันนี้ สุดเขตประเทศไทย ผาไดเวียงแก่น ประมาณนี้แหละ เต้าตี้หันใน GPS มันบอกนะ ข้ามดอยม่อนนี่ละมั้ง ข้ามดอยม่อนนี่หรือเปล่า น่าจะเป๋นของประเทศลาวแล้ว อย่าไปหื้อมันตึกๆ แค่ปะน่ะ นั่นน่ะ ปึ๊ก เออ แล้วตี้สะพานไม้นั่น
มีแล้ว เปิ้นตีแล้วเหรอ เปิ้นมาแป๋งตี้นี่แล้วเหรอ
นี่เหรอ
เจ้า
อันพวกก้าเนาะ
เจ้า มา
มีอะไร สุดเขตประเทศไทย จ้าจ๋า
โอ้ย
นี่ เห็นว่าทางฝั่งลาวด้วย <laughs> กล้องไม่ชัด ขออภัยท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ชัด แต่ก็พอเห็น กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา นี่มีเรือแล่นกลางน้ำโขงด้วย ฮือเชื่อ เปิ้นแข่งเรือกันฮะล่ะ <laughs> แข่งเรือกันเนี่ย เอาละ จบการรีวิวละ ถ่ายหน้านางเอกหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> บ๊ายบาย